ตอนนี้เราอยู่ในบ้านผีแล้ว หากิจกรรมเล่าเรื่องผีกันสักหน่อยก็ดีกว่า
ให้พี่เพิ่งใส่อันนี้ด้วย
ใครจะเล่าเรื่องผีก่อน
พ่อพ่อ
ฮะ
พ่อ
เออเรื่องผีมีอยู่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงสำหรับพ่อตอนเด็กเลยนะตอนนั้นข่าวออกทีวีบ่อยมากเรื่อง ผีปอบที่กินไส้ในของคน พ่อตอนเด็กๆพ่อกลัวมากตกเย็นวันนั้น พ่ออยู่บ้านคนเดียว ไม่มีใครอยู่บ้านเลย แล้วตอนกลางคืน เกิดมีแสงไฟวูบวาบ วูบวาบ
อันนั้นพี่กระสือนะไม่ต้องใส่หรอก
พี่ปื้ม พี่ปื้มแอบไปปิดไฟมาเพิ่มด้วยเพิ่มความน่ากลัว เรื่องถึงว่าแสงไฟวูบวาบวูบวาบโอ้โหพ่อนอนไม่หลับใจหายรู้ไหมคืออะไร
ผีกระสือ
ไม่ใช่
อะไร
หิ่งห้อย
หิ่งห้อย
เคยเห็นไหม หิ่งห้อยที่มันตอนคืนกระพริบสีออกสีเหลืองๆอ่ะกระพริบกระพริบกระพริบ
ไม่เพิ่มไม่เคยไม่เคยไม่เคย
อ่าเดี๋ยววันหลังไปดูนะ
พี่ปื้มบ้างพี่ปื้มบ้าง
โอ้โหแล้วแบบรู้ไหมเรื่องที่เขาเล่าเรื่องผีปอบคืออะไรรู้ไหมเขาเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้อ่ะและไส้ในเขาก็แบบประมาณว่า ย่อยสลายหรือว่าเน่าเปื่อยก็เลยนึกว่าเป็นเรื่องผีปอบโอ้โหน่ากลัวมาก
เออเรื่อง เรื่องเรื่องกลัวแล้วว่าข้างล่างมีไหมเนี่ย
<laughs> ข้างล่างมีผีหรือเปล่าพี่ปื้มเว้ย
หาพี่ปื้มบ้าง
อาตาพี่พึ่งบ้าง
อ้าวพี่ปื้มบ้าง
ปื้มเหรอ เออ พี่ปื้มไม่เคยเจอผีเลยพี่ปื้มเคยดูแต่ผีใน iPad อะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เออเรื่องเออ คนจะละคนเดิน อยู่ใกล้ๆตึกรางสองตึก
อืม
แล้วแล้วตรงนั้นน่ะแล้วเด็กเด็กมาบอกผู้ใหญ่ว่าตรง ตรงตึกร้างตรงนั้นน่ะมีผี
อืมแค่นั้น
แค่นั้น
อ่ะ ส่วนแม่
<laughs> แล้วไงต่อผีมาขย้ำข้างหลังเปล่าไม่มีใช่ไหม
ผีก็ มันจะเป็น ผีเหมือนแม่หลอกกันนี้แหละ
เหรอ
ใช่มันมันจะ
ก็คือมีคนใส่ชุดเหมือนเพื่อนไปหลอกกันเอง
ใช่แต่แต่อันนั้นคือ
แจมเป็นผีจริงใช่ไหม
แต่คือเรื่องจริงนะ
โอเคโอเคน่ากลัวน่ากลัว
อ๋อ อ๋อ
แม่บ้างนะ
ความน่ากลัวระดับที่เท่าไหร่
ระดับที่เอ่ม ระดับเต็มร้อยเลย
โอ้ยเต็มร้อยแล้วแม่บ้างแม่บ้าง
แม่เหรอก็คือแม่อะบ้านอ่ะแม่อยู่ตรงแบบ ออกไปชั้นแบบนอกแบบกลางทุ่งนาอ่ะเมื่อก่อนยังไม่มีใครมาสร้างบ้านอยู่ข้างๆใช่ไหม
โอ้บ้านหลังเดียวกลางทุ่งนาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่อยู่ที่ศรีสะเกษนะแล้ว
ว้าว
โอ้
แม่ก็อยู่กับยายทวดนะและทีเนี้ยพอค่ำมามันก็จะมืดใช่ไหม แล้วแม่กลัวแม่เป็นคนที่กลัวผีมากแม่จะนอนทำยังไงรู้ไหมแม่จะเอาผ้าห่มคลุมทั้งตัวเลยเพราะว่า
เฮ้ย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 ไฟฉายไฟฉายกดผิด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 
เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมทำไมแม่ถึงคุมคุมหัวคุมทั้งตัวและแม่จะหลับตาเพราะ
เหมือนผีผ้าห่มแบบนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่แต่ทีแต่อันนั้นไม่ใช่ผีผ้าห่มนะแต่แม่จะคุมไว้เพราะว่าแม่คิดว่าผีคงมองไม่เห็นแม่
อ๋อ
พ่อ
เราเอาผ้าห่มคลุมไว้ผีมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ที่ไหนได้ไม่รู้ว่าผีเห็นแม่หรือเปล่าแต่แม่ไม่เห็นผีแน่
โอ้ใช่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 
ๆอ่าพี่ปลื้มอย่าลืมเอาไปทำนะเวลา
แต่อยากบอกว่าไฟดับตอนนี้ไปดีกว่า ว้ายว้ายไม่อยู่แล้ว
คืออะไร ไม่กลัวเหรอ
ใครจะไปกลัวผีล่ะ
อ๋อ
พี่ปลื้มไม่กลัวเหรอ
เออ
เดี๋ยวเก็บเรื่องเล่าเรื่องผีไว้อีกคลิปหน้านะ
ไป
งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ
บายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ปลื้มด้วยนะคร
สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ